สิไปอยู่บ่ว่าซั่นเอ้าแล้วแต่เจ้าแล้วอ่ะ
เอาเอา
อืม
ไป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 สุดนี่นี่ไปไปเปลี่ยนกัน
อืมไปไปเปลี่ยนแล้วรอเด้อ
ไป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 
พูนเอา
ไปเสร็จไป
อ่ะมาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเปิดคลิปอีกมื้อนี้พ้อกับซ่องสาวบุญมาอีกแล้วเนาะพ้อกันอีกมื้อนี้แวะมาเฮือนสาวแตวจ้าอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเด้อคือประเดดกองแดดงามแต่มื้อนี้ กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ อ่ะพ้อกันมื้อนี้อ่าแวะมาหาทางน้องเตาแตวอีกก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าอีกมื้ออื่นสาวบุญก็เดินทางลงแขวงสาละวันแล้วมื้ออื่นนี่เนาะ อ่าก่อนสิลงไปก็เลยแวะมาเยี่ยมยามทางอ่า น้องแตวเพิ่นอีกก่อนมื้ออื่นก็เดินทางแล้วสบุญก็ได้ อืมมื้อนี้ก็สิเข้ามาหาเราอีกก่อนนะทางสาวแตวนี่ เป็นจังได อืม คนน่ะป้าถ้าคือมาของมางามแท้พี่น้องเอ้ย อืม
อันเกียร์ยอดมา
คนน่ะคือหลายคนแท้มื้อนี้ ป้าเตอคือหลายคนแท้เฮ็ดเพียงอันนี้
กินมีเด้อ
เสริมแซ่บเสริมแซ่บไหม เฮ็ดหยังอันนั้น
กินกินกิน
อ่า
เออฮะ
ถูดูไหมถูดู
เออสบายดี
สบายด
สบายีดีสบายดีอีล่ะ ไม่ได้จ้ะถูแล้ว ป้านุ่งเสื้อทางหลังมาทางหน้า ไปโรงเรียนมาไวมานี่
ลง
ลงเลิกแล้ว
โดย
มาอันนึง
กินข้าวกันยังมานี่
กินข้าวกับไข่ไก่
ข้าวกับไข่ไก่
โดย
อืมแหบได้จ้ะ เฮ็ดหยังอะนะกินข้าวกับไข่
กินมีแอบนี่
กับมี แซ่บบ่ป้าหูดังแล้วเราเป็นหวัดเมื่อวานนี่
อืม บู
อ่าได้กินได้ฮอดบ่ทุเนาะนางไม้น้อยเพิ่น เออ
มาตลินเมื่อย
เล่นสิได้
ๆคนไว้คน
พากันไปเล่นพูไปนำกันบ่ได้
บอกไปแต่อะไร
อืมไม่ไปเล่นกับไผ ไม่ตุ
ไปกันมาตุเลย
อืม แซ่บบ่
มาแล้วก็แลนมาพี่เลย
เออมาแล้วก็เล่นนะพี่เด็กน้อยมันเคยได้กินเด้ อ่า ไม่แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูกไอ้บ่
โอ้ ยังบ่ทันเบิด
เอาบ่ไหม
ยังบ่ทันเบิดเด้ เอ้ยเพิ่นให้กินโอ้ยกระบาบกระเบาะ โอ้โอ้
อืม
โอ้กินเป็น อืมตายหิวมาแต่ทางใดอันนี้คือสิหิว
เมื่อยลิ้น
อืม
เมื่อยลิ้นแล้วกินแซ่บ
จะไม่ แทบ
กิน
อื้อหือหมอแหบได้ซะไข้บ่คืนนี่ บ่
ไปแน่
บ่ไข้แต่มันหักเป็นหวัดเนาะ
ไทย
คือบ่ได้กินอีหยังพอมื้อข้าวต้มขนมก็ได้
เราตากแดดหาหน่อไม้
จะการ
ฝนบ่ได้ตกเนาะอยู่พี่ทางเซโนฝนตก
เบิ่งหาเพจ
อือ
กิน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 
แซ่บบ่
กินคนละถ้วยก็บ่กินกินนำกันนี่แหละ
ไปกินคนละถ้วยพอกิน
ให้กินคนละถ้วยบ่กิน
อย่ากินนะแม่
อืม
เจ้าของบ่แบ่งให้ไปจัก
อืม
อืม
แบ่งแล้ว
อืมอืมอืมว้าว
อืมบ่ลิ้น บ่ลิ้นมันเปื้อน
อืมจัก
อืมอืม
คือบ่ตักใส่ปากให้เราโลดพู้ อื้อหือ บ่ได้ไปขุดจิหล่อบ่ไว้ เป็นหยังคือบ่ไป โรงเรียน
ยิ้มแล้วบ่ลูก
อืม
แม่ไว้เด้อ
เออเขาเจ้าโรงเรียน พี่แซ่บบ่แซ่บบ่ ฮะ
ไอ้บ่ เอาเนาะ อืมบ่ บ่หมด
อืมบ่เบิดอะไรแล้ว กินข้าวเช้ากันยังมื้อนี้ฮะ
ถ้าก็กิน
กินเดี๋ยวนี้ อ้าว อันนี้เขาบ่ได้กินข้าวแต่ว่ากินต้มมีคือกินกินกับหยังใส่กินนี่
กิน
กินมี ข่อยเมื่อวานจุกท้องว่าซั่น <laughs> เอาแล้วคือคือจุกท้องแท้มันนี่ข่อยว่า
ไปย่างไปโขกมันนั่นเจ็บหมดท้อง
โอ้คันข่อยไปแฮงสินั่น
จุก จุกเสียบ จุก
อืม มีตู้ไปใช้สบาย
อยู่เรือน
อยู่เฮือนอืมเป็นจะได้โรงเรียนม่วนอยู่บ่
บ่
ฮะแม่โทรมาอยู่บ่
โทรมาก็ตั้งแต่มื้อนั้นพู้น
โทรมาแต่มื้อนั้นพู
โดย
เออแต่มื้อเพิ่นฝากเงินเพิ่นบ่ อืม เฮิงบ่ได้เพิ่นสิมาเพิ่นบอกอยู่บ่
บ่รู้
บ่ฮู้ ยินแต่เป็นตัวเดือนสี่แล้วว่าสิมา เดือนสี่
สิยังเฮิง
อืม เดือนสี่ก็พู้นแล้ว หลังปีใหม่ปีเมือนไปพู้นแล้ว ป้าเบิ่งแหน่ผู้เพิ่นกินฮอดบ่ปากบ่ตีงเฮ้ยปกติยกมือแบบแบบ อืมฮะ
แต่เช้านั้นก็ป้อนเขาหน่อยเดียว
ป้อนข้าวไผ พระเจ้าป้อนอีก
สองคนเพิ่น
แม่ตู้แล้วสบายแล้วจะมีผู้เลี้ยงหลานให้เราเลย เด็กน้อยมันได้กินแล้วมันมาเนาะ
นี่ก็ผู้เดียวก็บ่กิน นี่ก็ผู้เดียวก็บ่กิน
ต้อง ต้องมีหมู่
เลย ดินกัน
แซ่บบ่หือ อิ่มแล้วบัดนี้ตักใส่ปากน้องในดวงใจ ตักใส่ดูหะ
อิ่มแล้ว
กินนี่งับใจงับใจคือสิอิ่มป้อนน้องดูไว้เอ้ย เออพูนผ้าเช็ดขี้โมกก็ชื่อมาพร้อมกับเชื้อพออัน มันป้อนน้องมันจะเงี้ยมันสิเหี่ยเบิดน่ะเออ ก็สิให้ป้อนอยู่บ่ เออเอาป้อนก็จับเจือดีกว่า
อ้าว
เออ
อิ่มแล้ว
อีนะหลายเติบกินนี่เนาะ
กินกินเฮิงอยู่ กินเฮิงอยู่
อืม สิไปบ่วัดนะหรือว่าแนวใด
ไป
ไป
เลย
อืมไปก็ไปแหละบ่มีโอกาส จักหน่อยค่อยอันไปพุ่นแล้วจักมื้อใดแล้วสิมามื้ออื่นก็เดินทางแล้วมื้ออื่นนี่ อืม
บัดไปเทื่อนึงก็พ้นปีหน้าปีเหือพุ่นแหละ
อืมพุ่นล่ะโดนๆไปเทื่อนึงไปขอพร
ไปใช่ใช่ป่ะ
สุกปลาเหี้ยเพิ่น
ป่าเหี้ยเป็นไผป่าเหี้ย
ปลาเหี้ย นั่นแหละบ่อนเฮาไป ป่า
ฮะ
ป่า
ป้าเจ้า
เลย
เออ
เพิ่นมาแต่โคกเพิ่นมากินน้ำเย็นเพิ่นว่า จะสิไปไสบัดนี้เขาว่าเขาไปว่าสิไปวัด เพิ่นว่าไปวัดไสข้อยบ่เคยเห็นข้อยอยากไปนำ ไปก็ไปคันว่าแม่มา
<laughs> เออ ตะกี้ข้อยว่าสิบ่นั่นๆเห็นเจ้าว่าว่าโอ้ยไปบ่แล้วแต่เจ้าแล้วว่าข้อยก็เลยว่าเอ้า ก็เลยว่าเออดีมื้ออื่นก็สิ
เนี่ยแม่เฒ่าก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อืม
ไปไปไปเพิ่นว่า
แม่ตู้ก็สิไป
เลย
เออไปโลดแล้วไปก็พาไปแล้วก็พามา
เลยมานุ่งเครื่องกันเด้อ
เออ เออไปไปไปนุ่งเครื่องเออ เอาน้องเด้อไว้เด้อ <laughs> ยิ้มเอาไว้ น้องอิ่มเลยได้หาไว้ เออน้องอิ่มแล้ว อืมอิ่มแล้วค่ะมันจะขว่ำแล้วนั่งกินยกบ้องเก้าอิ่มแล้วเฮ้ย กินได้ไหมเจ้าน้องกินบ่เบิดเป็นที่ใด <laughs> บ่ยากอืมนี่เซ็ตให้แล้วนี่น้องเฮ็ดเปื้อนนี่บ่เพนี่เซ็ต เซ็ตให้แล้วเออ เออเช็ดจับดีเอาถ้วยออกแล้วก็เช็ดลงพื้นพู เอออ้ออิ่มแล้วนอนเลยเฮ้ย อ้าไม่ ไม่เอ้ย แซ่บบ่เอาทุกันลูกกินอิ่มแล้วนอนแล้วพุ่นน่ะทุแล้วเออกินอิ่มแล้วจังทุ อืม กินนี่เพิ่นฟ้าวกินบ่ทุบ่ทะไปจังพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดทางเฮือนน้องแต๋วเพิ่นเพิ่นอยากไปวัดมหาโชคว่าซั่น อ่ะอยากไปก็ไปสบุญว่าเนาะเลยสิพาเพิ่นไปมันก็บ่ได้ไกลปานใดดอกนี่ อ่าเพิ่นว่าอยากไปขอพรว่าซั่นไปก็ไปเนาะ อ่าพาเพิ่นไปเดี๋ยวมื้ออื่นสบุญก็สิเดินทางอ่าลงสารวันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ได้ อ่ สบุญก็มา อากาศมันนี่ก็แสงแดดคือเก่าแต่ว่า เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่บ้านสบุญแต่ว่ามื้อเช้านี่นะตกอยู่เซโนอ่าตกอยู่เซโนตอนเช้านี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ยอ่าตกตอนเช้า อ่า มันยัง ตกได้ลูก ลูกท้องใสพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ่นละสบุญกันเนาะสิเดินทางไปกับลูกชายคือเก่าหั้นแหละ ไปทำบุญทำทานพี่น้องติดตามไปให้กำลังใจสบุญเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เฮียได้ไหมปงไว้ลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูก เด็กหน่อยมันเคยได้กินนะนะพี่น้องมาเฮือนสาวแตวแล้วได้กิน อ่าก็เลยมา แต่ก่อนก็บ่ค่อยได้มาดอกเด็กน้อยก็ได้เนาะ ไปแล้วล่ะป้าคือแต่งตัวงามแต่ข่อยละนุ่งอันนี้แล้วข่อย
เห็นแล้ว
เออ
กระเป๋าใช่นี่
ไปสิไปวัดนะว่ะ ไปขอพรฟ้าวไปก็ฟ้าวมาพี่น้องใครอยู่ดอกบ่ได้ไกล อืม คัน
นมแม่ใส่อยู่นี่
คันเจ้าเว้าแต่เช้าสิไปข่อยมาแต่เช้าแล้วข่อยว่าเห็นเจ้าเว้าว่าสิไปอยู่บ่ว่าซั่นเอ้าแล้วแต่เจ้าแล้วอ่ะ
เอา
อืม
ไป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 สุดนี่นี่ไปไปเปลี่ยนกัน
อืมไปไปเปลี่ยนแล้วรอเด้อ
ไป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 
พูนเอา
ไปเสร็จไป
อืม
นุ่งเสื้อสีขาว
อืม เอาเอาวันนี้บ่ไปวะ
ไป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 ื
อ ม
ไปลูก ขี่รถไป
เอา สิพาเพิ่นไปพี่น้องไอ้ไสเอาเบิดละบ่มันยัง
เอาแล้ว
จะล็อกกระจอกกุญแจอืม
เอากระแจก่อน
กระเจเฮือนกระเจซ่านแล้วจะไปก็พาเราไปก่อนพี่น้องเอ้ยไป เราว่าไปมื้อนี้ฝนสิตกบ่เราว่า
ไปมันฝนตก
<laughs> ไปมื้อนั้นฝนตกเราว่า เออ ล็อกได้ งัวหมุนเข้ามานี่เหลือแต่ตอเท่าใด เออ เหลือแต่ตอได้หัวมันหมุน ค่อยได้เฮ็ดสีวินวินหัวชลึงชลึงอยู่ได้ค่อยก็เดี๋ยวนี้ อืม
เอาเอาตังค์ไปเอาไม่กัดฉันเลย
อืมหืม เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอันนั้น โอ้มันยังคือนุ่งลายซ้อนแท้สบายดี
สบายดี
บ่ไปบ่
ไป
เอาใช้อย่าคือบ่นุ่งเครื่อง
อันนี้ มาพอเลยนี่
เอออยากไปก็ไปอยากไปก็นุ่งเสื้อนุ่งแพร เออ แต่บัดนี้สิขอพรหยังใบบัดนี้
ขอให้ม
ขอีให้แต่เจ้าของเด้ออย่าไปขอให้ผู้อื่นเด้อ
ความสุข เออ
<laughs>
ขอให้ลูกนี่แหละลูกทั้งสอง
เออขอให้ลูกให้เต้าขอให้เจ้าของนั่นแหละให้มีโชคมีลาภ
ไปตอนนั้นขอให้เอ้ยน้องแน่
ขอให้เอ้ยน้องขอขอให้ไปได้ขอให้น้อง
ขอให้น้องน้อง ขอให้น้อง ขอให้ครอบครัวของเรามีแต่ความสุข
ขอให้พี่น้องให้มีแต่ความสุข
เนอะ
เจ้าของมีความทุกข์ก็สร้างมัน
<laughs> ขอให้น้องมี
น้องคนใดล่ะน้องก็หลายคน
น้องมีห้าสี่คน
ให้คนใดให้คนอัน
หมดคุคน
ผู้เอออันผู้หญิงแต่กี้อันเฮาไปหาเด้อยู่ไสซุมื้อนี้
อยู่นำน้าสาว
อยู่บ่อนเก่าหั้นแหละ
โดย
เออเจ้าเคยไปเล่นนำลาวอยู่บ่
บ่ไปแต่เทื่อเดียว
แต่คราวแต่กี้พุ
โดย
อ๋อแล้วก็บ่ได้ไปเลยเลาก็บ่ได้มาบ่
เพิ่นมาตอนขึ้นเรือนใหม่เพิ่นมาอยู่
อืมอืมๆๆๆคือสิใหญ่เป็นสาวแล้วบัดนี้เนาะเราไป
สาวแล้ว สิบหกแล้ว
เออ อืมตอนนั้นยังน้อยๆอันนี้คือสิเป็นสาวเป็นนางแล้วแหละเออเราไปตอนนั้นเรายังน้อยอยู่
โดย โดย
แล้วก็บ่ได้มามามันไกลก็บ่ไกลกันดอกเนาะคันเรามีรถมีรางไปหากันก็สะดวกสบายอยู่หยังก็ได้อืมอืมเป็นหยังอะเป็นหยัง
ช้ำ
ล้มบ่
ล้มรถถีบล้ม
อ้าวเฮ็ดล้มเพิ่นบ่ได้
ล้มเมื่อวานนี้ตอนเช้า ไปส่งลูกชายพากันล้มสามคน
เฮ็ดได้ใด เออเออไปส่งลูกชายล้มหมดสาม
โดย
ล้มอยู่ไสอะนะ
อยู่คลองบนคลองน้ำ
อยู่บ่อนโนนขึ้นนะ
ค่อยค่อยลงทางนั้น
เออว่าโตบ่เจ็บบ่เจ็บหัวเข่าลูกเด้ซะ
ลูกผู้ใหญ่คือสิเจ็บแรง
เออไปขี่ได้ได้อย่าพากัน
มันลื่น
มันลื่นบ้านนี่ฝนตกบ่
<laughs> ดินดินมันพลิกบ่
เอ
ดินมันอ่อนมันพลิก
อ
มันเป็นจั่ง
คนนี้เด้ซะบ่เจ็บบ่คนนี้
เจ็บอยู่ แต่ก็คือสิบ่ปานใด
อืม ไห้บ่ล่ะ
ให้
<laughs> อ้ายไห้หรือน้องไห้
<laughs> น้อง
น้องแหล้วเนาะ
โดย
เออน้องแหล้วไห้เนาะเอาสิพาเพิ่นไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปเอาบุญเอาทาน
มื้อนี้ขอพรให้แต่ลูกกับแม่
ไปขอพร พอ
ผู้อื่นบ่ให้
พูดใหม่บัดนี้ <laughs> เออ
ไปมื้อนั้นให้น้องแหน่
อื
ขอพรให้น้อง
มบ่ไปแล้วไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานี่แหละขอพรก็ได้มีหยังดอกคน
ขอให้บ่เจ็บบ่ไข้แหละให้อยู่ดีมีแรง
คือเพิ่นเว้าแหละสุขภาพอ่ามีเงินล้านเงินแสนก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นว่าอ่ามีทั้งเงินมีทั้งร่างกายแข็งแรงแฮ่งดีเพิ่นว่า <laughs> คันว่าร่างกายบ่แข็งแรงเงินก็บ่มีก็โอ้ยอันตรายคือกันตัวนี้ก็ได้แฮ่งสำคัญ
คือคือข้อยนี่แหล้ว
เออ
มีครบหมดแล้วบัดมีแต่เจ็บไข้อยู่ข้อยก็
อืมไสไคแน่ละเด้เดี๋ยวนี้
ไข้แหน่แล้ว
อืมอิหยังก็อย่าดอกอิหยังก็เราอยู่ดีมีแรงอิหยังมันมาเองดอกว่าแหละ
โดย
อืมช่วงนี้เราเฉยๆเดี๋ยวอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วมันมันมาเองบัดแหละมันหยังคือกันอืมโชคลาภคือกันเงินทองคือกันนั่นล่ะอืมว่าแล้วก็นั่งอยู่ซื่อมันก็บ่มาได้อเนาะเงิน
บ่มาแล้ว
<laughs> เออ
ล้างขนมก่อน
ร้านขนมเออเอาแล้วแหละ
กระเป๋ากระเป๋ามีแต่เต้านม
กระเป๋ามีแต่เต้านมอ้าว
เอาไปสองอันพอละ
เออกระเป๋ามีแต่เต้านมแล้วว่ะไปไปบูชาดอกมุ้งดอกไม้เราก็ไปขอพรเพิ่น
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ใส่ใจขนาดแล้วย้านแต่เราบ่มีกระเป๋าใส่
ไผ
ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อ
อืม ไปฝากมาจากไทยบ่
โดย เครื่องนุ่งก็แม่นหมดมีแต่สิ้นนี่ซื้อเอง
เพิ่น อืม อืมเพิ่นอยากให้เราใส่เด้
ผู้ใหญ่เพิ่นก็หาให้
อืม
มีแต่เครื่องผู้ใหญ่เพิ่นแหละซื้อให้
อืม ซื้อให้ซื้อมาฝากเนาะมาฝากมาต้อนทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ก่อนขาดเคินบ่มีหยังเดี๋ยวนี้อุดมสมบูรณ์
อืม เสื้อผ้าอาภรณ์สินุ่งก็บ่มี
โดย
อืม
เว้าความขี้ร้ายชั้นในยังบ่บ่มีซ้ำ
บ่มีสิใส่เสื้อในฮะ
โดย โดยมาย้ายย้ายมาอยู่กระตูบ
แล่นไปตะดวะตะลวดนะติ
ไปนำลุงเฮิม ไปนำลุงเฮิมขอไปนำเพิ่นว่ามีแนวจำเป็น
ขอไปซื้อเสื้อใน
เงินเพิ่นซ้ำซื้อให้กับสาวน้ำฝน
เออ แต่แรกๆบ่
โดย
เออ
ก็ก็ว่ามีแนวจำเป็น
เอออยากได้แนวจำเป็น
โดยแต่ก่อนบ่ได้ใส่อยู่กระตูบ
อืม หาหาก็ได้ใส่คานนี้
โดยใส่อยู่นี่แหละ
เออ ตะกี้บ่ได้ใส่
บ่
บ่มีเงินซื้อ
โดย
อืม
เงินนั้นมีแต่เราบ่หลายเราเอาไว้ซื้อแต่นมลูก กับของกิน
บ่เพิ่นขออนุญาตนำเนาะบ่เพิ่นเสื้อในก็บ่แม่นสิราคาถูกๆได้พี่น้อง คันว่าอย่างน้อยก็ตัวละห้าสิบขึ้นไป
ห้าสิบ
อืมมันบ่ได้ถูกได้อิหยังก็ได้
นี่คือแต่ก่อน
ห้าสิบพันอืมบ่คือแต่กี้สิบพันก็นุ่งได้
สิบพันก็ยังบ่มีเงินซื้อแต่กี้
อืม คันว่าคน อันนั้นแหละจังว่าอืม โอ้ทางแม่ตู้เลาก็อยากไปเด้อพุ่นน่ะ ลูกหลานก็อยากไปล่ะว่ะ เราอยากไปขอพรหยังน้อแม่ตู้บัดนี้
ผู้นั้นก็ว่าอย่าตั๋วข้อยเด้อ
ไผ
<laughs> ป้า
ตัวเองก็บ่ออกมาติฟังเบิ่งจั่งแล้วออกมาพู้นแหละเนาะ เออเราไปอย่างน้อยก็สิประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ได้กลับมาแหละ อ่าต่อ
เอาน้ำใส่ก่อนเด้อ
เออไปๆเออตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
อย่าเจาะมันอย่าเจาะมัน
โอ้ทางแม่ตู้ก็อยากไปว่าซั่น เพิ่น อ้าแต่สิพาแม่ตู้ สิไปขอพรหยังมื้อนี้ ความตั้งใจหั่น ไปแนวใดความตั้งใจอยากไปนี่
<laughs> หาต้นกัน
เคยไปแล้วบ่
ไม่เคยไปจากเถื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
ไม่เคยเห็น
ไปช่วยหน้าให้หลานแหน่ ไปช่วยหน้าเกี้ยงๆ
นี่ปะนั้น
เอาละบ่จั่งใด๋ไปสิลำ อันนั้นก็สิไปนำบ่ ฮะ ลงเฮียนเด้อ เฝ้าเฮือนเด้อย้านโจรมาปุ้น ว้าอันนี้ก็สิแม่นใส่เสื้อคอห้อมพู้โซ่บ่นี่เฮ็ดผู้สาวว่านนี่ <laughs> ช่วยหน้าให้หลานแหน่ เอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยว้าแต่ผู้ช่วยหน้าก็เอาน้ำมื้อหนึ่งผู้แตวเอ้ยเมื่อยเด้ <laughs> เมื่อยน้ำเด้เนาะช่วยหน้าให้หลานก็เอาน้ำมาหนึ่งกันบ่
น้ำมานึ่ง
ตู้ อึดแท้น้ำนั่นผู้
น้ำมานึ่งไปเด้อนะน้ำฮ้อนไปเด้อ
อืมช่วยเอาน้ำจับเจือกูไปเอาน้ำมาหนึ่งช่วยหน้าให้หลาน <laughs> โอ้ยเนาะเมื่อยเด้
ไปนี่มันยังน้ำมีนั่น
เออนมเมนมเมอยากกินนมว่าซั่นเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยจังใดกะติดตามไปให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังสิพากันเตรียมพระไปหั้นแหละตอนนี้ก็ได้เราอยากไปนำพี่น้องเอ้ย อ่าเราอยากไปขอพรเราอ่ะบ่เคยไปจักเทื่อเราก็แต่เกิดเราอ่ะ ก็แต่เกิดติ บ่เคยไป <sighs> อ่ะตามประสาของเราแหละพี่น้องเอ้ย อ่าทางสกุลก็ได้จักสิว่าจังใด อืมผู้บ่แม่นอยากนอนนะบ่ แซ่บบ่อันนี้ก็ดังเอื้อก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 อยู่แซ่บบ่ ใช้เกิบนะเกิบเจ้าบ่นี่ใช่ดู ใส่นะแม่ อืมใส่ใส่ มันนอนก็ให้มันอยู่เอื้อยได้เอา ติดตามเบิ่งนำกันตอนนี้ทั้งแต๋วเพิ่นกำลังอัน ไปนำมัน ป้าเพิ่นป้าเพิ่นอยากไปนำว่าซั่นสะบุญก็อ่ะพี่น้องเอ้ยอยากไป นะก็พาไปเนาะขออนุโมทนาบุญอ่าอยากไปขอพรว่าซั่นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี